เลยเร็ว ฟันฟันฟันกดฟัน
เราคือใครประกาศสักดา
ไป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 
เราคือชาวนาเว้ย
ไปชาวสวน
ชาวนาชาวไร่
ห้ามใช้ปืนนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นห้ามใช้ปืนนะ
ไปยังไปยังไปยัง
เราไม่ยอมให้คนอื่นมากดขี่ข่มเหงเราเว้ย
พี่เบียว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นห้ามใช้ปืนนะพี่
ไปไปไปบุก
เฮ้ยเดินเป็นแถวเดินต่อกันเป็นแถว
ไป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 
เดินเป็นแถวเดินเป็นแถว
เป็นแถว
เดินต่อกันเป็นแถวเออ เฮ้ยขออยู่ข้างหน้าขออยู่ข้างหน้า เฮ้ยเดินต่อกันเป็นแถวดิอย่าวิ่งอย่าวิ่งเดินเอาเอ้ยอย่าแซง นั่งนั่งนั่ง ทำตามหัวหน้าทุกอย่าง
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่าแตกแถวนะเว้ย
เฮ้ย ทำตามผู้นำทุกอย่างเฮ้ยอย่า
เอออย่าแตกแถว
เฮ้ยเฮ้ยอย่าแตกแถวดิ
แตกแถวมา
อย่าแตกแถวดิอย่าแตกแถว
เดิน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 ตามผู้นำเฮ้ยผู้นำ
แม่งเหมือนเข้าค่ายยังไงไม่รู้
เข้าค่ายยังเข้าค่าย
นักเรียนนักเรียนอย่าแตกแถวครับนักเรียน
เฮ้ยอย่าปั่นกันเล่นดิ เฮ้ยเขาทำอะไรทำตามเขาทุกอย่าง
เข้าค่ายใหม่ๆในวัยหนุ่มๆ
เอาหมอบครับหมอบหมอบหมอบ
เขาทำอะไรเขาทำอะไรทำตามเขาทุกอย่าง
คานครับคานคาน stealth ครับ
สเตลสเตล
stealth เว้ย stealth stealth
พี่บอย พี่บอย ดู
ลุกลุกลุก
ลุกลุก
วิ่งวิ่งตามตามตาม
ไปไป
ไปไปปั๊มแถวปั๊มแถว
อย่าแตกแถวเว้ยอย่าแตกแถว
จะแตกแถวไหม ไปไป
เฮ้ย
โอ้ยเฮีย
เฮ้ยวันนี้เรามาเรียนรอดอกัน
ไอ้เหี้ยแม่งมาอยู่ที่เดียวหมดเลย
นี่
ไอ้ดักมันรอมันเข้ามา
เราไม่ช้าเราไม่ช้า ไปแล้ว
เฮ้ยบอกว่าอย่าแตกแถวไง
เฮ้ยโดนยิงอ่ะ
ต่อต่อ
เฮ้ยเรียงแถวเรียงแถวเรียงแถว
จะแถวจะแถว
อย่าแตกแถว
พี่เบียวพี่อยู่ข้างหน้าสุดดิเออ
โดนยิงอ่ะพี่
โอ้ยระเบิด
ชิบหายแล้ว
ไม่ระเบิด
แถวแตก
ระเบิดมาอีกแล้ว
แถวแตกไอ้ตามหัวหน้ากลุ่มมาไอ้เหี้ยหัวหน้ากลุ่มวิ่งคนแรกเลย
ไปไปไปวิ่งวิ่ง
หัวหน้ากลุ่มวิ่งคนแรกเลย
โอ้หัวแคนไปนู่นแล้วบอกตั้งหลักใหม่
เร็วเร็ว เร็วเร็วเข้าบ้านเข้าบ้าน เร็วเร็วเร็ว
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
เร็วเร็วเขาไม่อยู่ในห้องเดียวกัน
พี่เบียวเข้าบ้านนี่ต้องเรียงแถววะ
เดี๋ยวแตกแถวเฮ้ยทำตามบล็อกสี่เหลี่ยมเออ
เฮ้ยสองแถวสองแถว
ที่เหลือตายกันยังอ่ะไม่ตาย
มาสองแถวสองแถว
แม่แค่กินก็เปียว
เฮ้ยล้นเข้ามาดิล้น
ไปตามเขาไปตามทุกอย่าง
ฆ่ามันตึกร้างเลย
ไปไปไป
เราต้องยึดตึกให้ได้พวกเราคือ
ไปไปไป เฮ้ยพี่เราห้ามใช้ปืนนี่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นห้ามใช้ปืน
เหี้ยใครเกิดวะ
ชิบหายแล้ว
เหี้ยไม่ทันเอ้ยพวกเราเกิดไอ้พวกเรารู้เหี้ยให้มันแต่ง
ผมจะเป็นผู้คุม
เฮ้ย
มึงแต่งตัวเร็ว
ผมจะเป็นผู้คุมเอง
เอา ถ้าไม่แต่งตัวฟันนะครับ
ไม่แต่ง
เฮ้ยไม่ยิงดิพี่ฟันเอาฟันเอา
ผมก็มี ผมพกรูดด้วย
พวกเรากระโดด โดดตามมา ไอ้เหี้ยอะไรกันนึง
เฮ้ยแถวแตกกระโถ
ไม่ work
เฮ้ยพี่ถ่ายคลิปอยู่ปะ
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ เฮ้ยเหี้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วพวกเรา stealth
ไป
stealth stealth เว้ย stealth
stealth stealth
stealth stealth
เฮ้ยมัน
ไอ้เหี้ยวีเนี่ย ไอ้เหี้ย
โอ้ยตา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 ย โอ้ยตายตาย ตั้งหลักกลับไปตั้งหลักกลับไปตั้งหลัก
โอ้ย
เหี้ยชิบหายแล้วไง
ไอ้โป๊ะ
ชาวไร่จะตายชาวไร่อะ
ชาวไร่ตายเหรอคุณ
ชาวไร่ตายแล้ว
ไป
เฮ้ยด้านหน้าบ้านด้านหน้าบ้านมาแล้ว
เฮ้ยรอไปชาร์จแล้วเราเอามีดฟันมัน เฮ้ยเรา
เฮ้ยพี่มันมีตัววิ่งไปอีกทางบ้านหนึ่งอ่ะบ้านข้างหน้าเราอ่ะ
บ้านสองบ้านสอง
ริม
หลังที่สอง
พี่เต้นหน่อยพี่
รอเลยรอเลย บนหลังคาบนหลังคา รอ
พี่ตีไหนตีไหนตีไหน
เติมอะไรครับเติมไป
ชาร์จตึกสูงนะ
จะเก็บของนี่ชาวไร่ป้องกันตัว
ไอพี่ตีไหน
จะเก็บของในดู
11 11ตีไหน11 11
ไปไปไปดัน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 
เอาไปครับ
2 52ตีไหน
ตามมาไม่ต้องกลัวสุดปืนสุดปืนไม่ต้องกลัวดันดันเร็วเร็ว
ดัน
โอ้โอ้เจ็บเจ็บตาย ตาย
เอ้ยดันโอ้ตาย
แม่งเอ้ย พี่แบบนี้ชาวบ้านต้องเอา
ทันอยู่แล้วพี่อย่าไปกลัว เอ้ยพี่ เล่นเล่นเหรอพี่เอาจริงๆอะนะ
เดี๋ยวผมตายก่อน
เฮ้ยพี่เลิกเล่น
ลองจริงเลยพี่
เราจะเอาไล่เราจะฆ่ามันให้ได้
ผมว่าเอาจริง
มาพี่ผมเอาจริงนะ
ผมไม่เอา
ส่วนพี่ก็เป็นชาวไร่ต่อไปนะ
พี่ผมว่าเอาจริงเหรอ
ฆ่ามันได้แล้วเหลือหลายศพฆ่า
พี่ผมว่าลงใหม่แล้วเอาจริงเหรอ
อย่าชาวไร่
พี่รอชุดเต็มแล้วเนี่ย
โอ้พี่ผมว่าลงดีๆเถอะ
ลงดีๆจากเต็ม
เออเดี๋ยวผม